สนับสนุนโดย True ดี แท็ก ห้าจี ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีคุณผู้ชมครับ Room Service New Insight เจาะข่าวค่ำวันนี้อยู่กับผมเคเบิลตินภพนะครับได้เวลาอัปเดตข่าววงการบันเทิงแล้วครับก่อนอื่นอัปเดตช่องทางการติดตามของเราก่อนนะครับคุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างเพื่อรับข่าวสารผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ครับแล้วก็รับชมรายการแบบสดๆได้ที่ TrueVisions Now Application True ไอ ดี รวมถึงโซเชียลมีเดียของเราครับ Line Facebook Twitter Instagram YouTube TikTok นะครับพิมพ์คำว่า True Insight กด Follow ได้ทุกช่องทางเลยครับเริ่มต้นเรื่องแรกวันนี้ครับไปดูชีวิตของพี่เพชรจ้ากันหน่อยนะครับหลายคนเห็นว่าโอ้โหเป็นคาสโนวาตัวพ่ออดีตเนี่ยเขาก็เคยเล่าเหมือนกันว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตต้องหันหน้าเข้าหาธรรมะเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่งหนุ่มอดีตเพลย์บอยดีเจเพชรจ้านะครับที่มีชื่อเสียงเลื่องลือถึงความเจ้าชู้อันดับต้นๆของวงการจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับเขาได้กลายเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งแล้วนะครับมีน้องไทก้าเป็นแก้วตาดวงใจนะครับล่าสุดพี่เพชรจ้าครับได้มาเปิดใจนะครับว่าในช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยเคยส่องกระจกแล้วรู้สึกงงตัวเองว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงพี่เพชรจ้าเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าชีวิตตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่มีวันไหนที่มันมีเรื่องเครียดเลยไม่มีเรื่องอะไรในโลกที่ทำให้เครียดได้แต่อยู่ๆวันหนึ่งก็เกิดเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าไปไม่ถูกนอนก็นอนไม่หลับสุดท้ายต้องหันมาพึ่งธรรมะเป็นปีๆครับทุกอย่างทั้งเรื่องการคิดไม่ยึดติดการหลุดพ้นไม่มีอะไรเป็นของเราก็คือฟังไปเรื่อยๆนะครับพี่เพชรจ้าย้อนเล่าไปถึงวันที่ใจแตกสลายคิดอยู่ตลอดว่าเกิดอะไรขึ้นเราทำอะไรผิดตอนนั้นมีแต่ความโกรธมองทุกอย่างในบ้านเป็นธาตุอากาศจนผ่านไป หนึ่งถึงสอง ปีถึงจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เคยเลวถึงขั้นปล่อยอารมณ์ร้ายรุนแรงพังข้าวของมาแล้วครับ นะก็ทุกคนนะฮะถ้าสมมุติมีปัญหาหรือว่ารู้สึกว่าไม่สบายใจอะไรก็พยายามหาที่พึ่งทางใจให้มันยึดเหนี่ยวจิตใจกันนะทุกคนนะครับมาต่อกันที่กัน อรรถพันธ์ครับล่าสุดได้รับรางวัลด้วยรางวัลอะไรติดตามครับ อีกหนึ่งนักแสดงชื่อดังมากฝีมือกัน อรรถพันธ์นะครับผมเราเห็นผลงานของเขามากมายหลายด้านแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีทุกงานเลยครับจนมีแฟนคลับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศชื่นชอบและก็ติดตามจำนวนมากครับล่าสุดทาง GMMTV นะครับประกาศข่าวดีกัน อรรถพันธ์ครับได้รับรางวัล Outstanding Asian Star Thailand ในเวทีระดับนานาชาติที่ Seoul International Drama Award สองพันยี่สิบสาม ครับงานนี้แฟนคลับก็ฮือฮากันเลยนะครับแสดงความยินดีกันสนั่นโซเชียลเลย ยินดีกับกันด้วยนะครับเอามาต่อกันที่อีกหนึ่งคนได้รับรางวัลเหมือนกัน ยุ่น ภูษณุครับ อีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มชื่อดังมากฝีมือยุ่น ภูษณุนะครับเราเห็นผลงานการแสดงของเขาผ่านทางหลากหลายช่องทางนะครับด้วยความเก่งของเขาล่าสุดครับชมรมพัฒนาธุรกิจและทรัพยากรมนุษย์โครงการเทิดพระเกียรติรณรงค์สนองคืนขออภัยครับสนองคุณคืนถิ่นแผ่นดินแม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณได้รับการคัดเลือกยกย่องเป็นคนแห่งแผ่นดินจากผลงานละครเรื่อง สิบแปด มงกุฎสุดที่เลิฟทางช่อง สาม นะครับท่ามกลางแฟนคลับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศพากันร่วมแสดงความยินดีกันสนั่นโซเชียลเลยครับ ยินดีกับยุ่นด้วยนะครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องครับลุกน้องชายของคุณใบเตยนะครับล่าสุดโพสต์ภาพทำบุญครบรอบสองเดือนการจากไปของคนรักครับ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักระหว่างลุกน้องชายใบเตยสุธีวันและก็น้องเวทมนต์ครับลูกสาวของใบเตยและก็ดีเจแมนนะครับล่าสุดลุกครับได้โพสต์คลิปพาหลานสาวตื่นเช้าทำบุญใส่บาตรหน้าบ้านนะครับโดยได้โพสต์ Instagram นะครับพร้อมกับแคปชั่นระบุว่าครบรอบสองเดือนของการจากไปของลุงภูมิและสองเดือนที่หลานต้องห่างจากคุณพ่อคุณแม่นะขอให้ทุกๆวันของเรามีแต่สิ่งดีๆขึ้นนะลูกนะจะดูแลหนูให้ดีที่สุดจนกว่าถึงวันที่หนูได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fan page True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ